โอเคก็สวัสดีด้วยนะวันนี้พวกผม v van F.C game วันนี้จะมา cast เกม
Enemy territory.
Sniper Ghost Warrior กันโอเค
Mike Robinson gained valuable information
ก็พรุ่งนี้ก็วันแม่แล้วนะครับ
for a nuclear warhead
ใครที่ทำผิดอะไรกับแม่ไว้ก็ไปขอโทษซะ
Wells teams up
ก็สัญญากับแม่อะไรครับแล้วก็ต้องทำตามสัญญาด้วย แล้วก็บอกรักแม่ด้วยนะครับ ก็ไปลุยกันเลยนะครับ ใน อี พี ที่เจ็ดครับ วันนี้ก็ได้ snipe เอสได้ได้ snipe เก็บเสียงมา วันแม่ก็มีอะไรก็ต้องขอโทษแม่ด้วยนะที่ทำผิดทำอะไรไม่ดีถึงจะด่าลับหลังลับหน้าอะไรก็ ก็ต้องขอโทษเขาด้วยนะครับ โอเคเราแต่วันถึงจะวันไหนแต่ก็อย่าลืมดูของกูนะครับ โอเค เราเห็นข้างหน้าหนึ่งตัว ไอ้หนู โอเคทะลุสองตัวยัง โอเคเคลียร์ไม่มีใจเย็นๆค่อยๆไป เราไม่รีบครับ เสียงลมเสียงอะไรน้องขอโทษด้วยนะ ไมค์ผมก็ไม่ได้แพงครับ เพราะว่ายังไม่มีตังค์ซื้อนะครับถ้าคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ติดตามอะไรมีเงินเยอะๆผมก็จะเปลี่ยนนะครับผม โอเค ไปต่อไปต่อ let's go motherfucker โอ้เยโอเย <laughs> น่าน่าจะแบบแบกพวกมันไปพรางตัวได้นะครับ
No. Escúchame tú. No lo sabía.
มี ไหม
¿Cómo ibas a verlo? No, no me lo dijeron. Lo juro por la tumba de mi madre.
ผมได้ยินเสียงบางอย่างนะแต่ว่าช่างมันเถอะ
¿Qué? Debes estar loco para creerte esa mierda.
โอเคไปเลย
Ok, tranquilo. Yo sí. Sí, estoy muy tranquilo.
ใจเย็นๆล่มๆนะครับ
Llámame cuando llegues ahí. No, voy a
เรียบร้อย ไปต่อไปต่อ ข้างหน้ามีไหมเอ่ย มีไหม ไม่มี โอเค เราจะมาแบบเงียบๆนะครับ เมื่อเราพลาดเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นแหละครับ เฮ้ยผมเห็นแล้ว เรียบร้อยสองตัวข้างหน้า หลับไป ธรรมชาตินี่สวยมากนะ เราก็มาลุยในกลางคืนมั่งครับกลางวันผมก็เบื่อมาก มากๆเลยนะครับผม โอเค ลุยต่อ ไม่อยากทำคลิปยาวเท่าไหร่อะ render คลิปช้าครับ ที่หายหน้าหายตากันเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขอโทษขออภัยขอโพยกันอะไรล่วงหน้าทุกอย่างทุกสิ่ง ที่ผมทำครับ เสียงอะไรรบกวนช่างหัวแม่งครับ โอเค กลัวไม่มีใครรับไปเลยไปเลย โอเคข้างหน้า อ้าว อ๋อโอเคเมื่อกี้ล่วงครับ เมื่อกี้ผมล่วงต้องกระโดดนะครับ โอเค ก็ค่อยๆไปครับเมื่อกี้ผมก็โคตรโลภเลย กระโดดโอเค ไม่มีใครใช่ไหม เฮ้ย
Tango on the tower.
ไม่วิ่งแล้ว
Take him out before.
โอ้โหข้างบน มีปะวะ เรียบร้อยไปสาหลับไปโอเคดีมาก
Tango down.
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นๆนะใจร่มๆ
Get to the tower. It's a good sniping spot. And clear the area from there.
โอเคไม่มี โอเค อย่างน้อยก็ไม่รู้ เข้ามาแล้ว ยังไงต่อ โอเค ค่อยๆไปครับใจเย็นๆทุกย่างก้าวสำคัญ
Hold. I don't have a clear F O B. I need to change position before I can take you through the village.
โอเค อืมขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ เสียงไม่ค่อยดีเลยนะครับ
I'm back. Let's go.
โอเค เรียบร้อยครับ ไปข้างหน้า อยู่ไหนอะ โอเค หมดยัง เฮ้ยชิบหาย มีข้างหน้าครับน่าอยู่บนเขา โอเค ไม่เป็นไรครับทหารพวกนี้โง่นะครับไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับเขากันเลย จะไปแบบเงียบที่สุดครับ
¿Has visto a la chica de Vázquez?
Slow and move carefully.
โอเค
Your objective is in the far east end of the village. Avoid contact.
Yo no lo llamaría
เจ็ดเป็ดเอ้ย
Es lo que tienen el
เป็นทหารนี่มันลำบากลำบนนะครับแต่ก็
Yo no me metería. Te aconsejo.
สมเกียรติอะไรในศักดิ์ศรีครับ
Quizá tengas razón.
โอเคมอบ
Qué buen tiempo.
โอเค
Sí, muy bueno.
ข้างบน
¿Tienes el paquete?
Sí, lo recogí ayer.
โอเคอืมอุ้ยชิบหายชิบหายอยู่ไหนวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งเลยครับหนีหนีก่อน
The hut is straight ahead on the hill.
โอเค
Proceed with caution.
วิ่งวิ่งไปไปต่อเดี๋ยวผมค่อยเก็บเพียตัวอ้าวโอเค
Wait for the
คาซิ
download and let's get you out of there.
น่าจะแฮกนะครับแฮกเกอร์ <laughs> เหมือนเอามือไต่ไต่เลย
Someone's coming your way. Grab the disc and get out of there fast.
โอเคให้กูเล่นต่อใช่ไหมใช่
Go, go, go.
วิ่งไปเลยวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลยชิบหายแล้วอ๋ออ๋อไม่เป็นไรหนีหนีก่อนชิบหายแล้วมันไปยังไงวะเนี่ยอ๋อหาทางออกไม่เจอหนีหนีก่อนหนีหนีไปไหนวะไปต่อครับไปต่อเร็ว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 โอ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งโอ้ยหลบหลบหลบชิบหายแล้วไงหูสั่นเลยเนี่ยวิ่งไปแล้วไปฉีดยาครับวิ่งไปแล้วไปฉีดยาแล้วโอเคนี่มากโอเคไกลขนาดนั้นพวกมึงยิงได้อยู่เหรอโอเคหนีไปต่อปล่อยปล่อย
I will meet you north from your current position.
Go up this river, but watch out.
โอเครอดแล้ว
Probably launch search squads out here. You're nearly here. Make your way to the bridge above.
cutscene ปะยังไม่ cutscene โอ้เมื่อกี้แทบตายนะครับผม ก็ เดี๋ยว นี่ผมได้เกมมาใหม่คือชื่อเกมว่า Dead Island Riptide นะครับ ก็จะ cast cast ไปแล้วครับสองคลิป แต่ว่ายังไม่ได้ลงแล้วกันขอให้จบอันนี้ก่อนนะครับ
I'm happy to see you alive.
เจเจ
I wasn't sure you'd make it.
น่าจะร่วมมือกับไอ้นี่ไปเอาคอมพิวเตอร์มาปะ
Right. Here.
ยังไง อยู่นี่อ๋อไปเอาดี
Draft.
Hey, uh,
วีดีมา
tell me,
ดีมาก
you ever been tempted? Do you know how much plans for a nuclear warhead would be worth on the black market?
โอเค
Way more than what the government can offer in terms of retirement funds.
เราจะไปไงกันต่อเนี่ย
Enough for me to change my objectives.
ไม่รู้สิ
Fucking traitor!
ไอ้เวน เอ้ย
Spare me the insults.
ไอ้ชั่วช้ามันจะ ฆ่ากู
Captain, drag him deeper into the forest and put a bullet in his head. I'll contact you once I have your cut.
อย่างเหี้ยเลยสัตว์ มึงนี่มันชั่วจริงๆชิบหายแล้ว โอเค เดี๋ยวจบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะ จบกันแล้วนะครับผมก็ บ๊ายบายนะครับ โอเค บ๊ายบาย See you again next time เจอกันเวลาต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนจริงๆก็บ๊ายบายครับ เจอกัน